อันนี้บ่ต้องซื้อโฮมก็ได้นี่ ซื้ออันนี้ ซื้อเห็ดอันนี้ไปก็เห็ดเบ็ดบดไป
บ่มีแดดเหรอ
สิบดเออมันบ่มีเด้อ
เอ้า
ผักอีหยังอันนี้ ผักกาดหญ้าพี่น้อง
โอ้ หอมได้ดิ
หอมบ่ ผักกาดหญ้านี่คือว่าสิหอม
ตัดไปเลยดิ
เอียนก็มีพี่น้อง เอียน ปลาค่อ ปลาค่อก็มี กบ อันนี้ปลาดุกนา
ปลา
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาซื้อหอยอยู่ซอยข้าวหลามนะมื้อนี้ หอยเชอรี่ จะเอาไปตำมื้อ เลือกเอา
หอยขี้กระต่ายแม่นบ่
เอ้ย อ้าว บ่แม่นบ่
หอยขี้กระต่ายได้ บ่ได้เชอรี่ได้
เป็นหอยเชอรี่
บ่ ขี้กระต่าย
มีหลายอย่างพี่น้อง อาหารบ้านเฮา จักหยิบเอาเลย จักตัวใดเป็นตัวใดตายจังซี่นะ บ่จักสิเลือกพี่น้องเอ้ย ตัวใดตายตัวใดยัง เห็นบ่ ติ่งโฟโต้หอยก็ดี พี่น้อง มีตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้
ผักก็หลายพี่น้องเอ้ย มีเบิดผัก เต็มไปหมดเลยตลาด
ลาด
หมากมีอีกเนาะ
มันสิ มันตายเบิดหมดแล้วเนาะ ตาย ตายจักอย่าง ใส่เลยไว้เพิ่น ย่างนี่ที่ชมเขาแล้วย่างเข้าไป ว่าที่สิเน่าเนาะมื้ออื่น นี่พี่น้อง ไป เอียนก็มี ใส่เอียนเลยดิ
ตัดไปเลยดิ
เอียนก็มีพี่น้อง เอียน ปลาค่อ ปลาค่อก็มี
ปลาค่อ
กบ อันนี้ปลาดุกนา นี่มัน
ปลา
เชื่อยังว่าลืมแล้วกิน เออ กระถิน อันนี้จะเอิ้นผักอีหยังอันนี้
ผักกาดหญ้า
ผักกาดหญ้าพี่น้อง
โอ้ หอมได้ดิ
หอมบ่ ผักกาดหญ้านี่คือว่าสิหอม
ก็กินมันน่ะหอม มันว่าหอมพี่หอมอยู่พี่หอม
หอม
หอมอยู่พี่น้อง
นี่ มีบ่บ้านเจ้า
ฮะ
อันนั้นผักขาว
เออ
โอ้ ข่อยบ่ไหวข่อย
ๆ ข้าว
มาพริกไปตาสีหวานนะพี่น้องเอ้ย
ผักภูเขา
อันนี้หมากอีสัง หมากหวายบ่นี่ หมากหยัง
เมา
หมากเมา โอ้ ตายข่อยบ่ฮู้
ก็มีนก บางที อันนี้ เอา อันนี้มา อันนี้บ่ต้องซื้อโฮมก็ได้นี่ ซื้ออันนี้ ซื้อเห็ดอันนี้ไปก็เห็ดเบ็ดบดไป
บ่มีแดดเหรอ
สิบด เออ มันบ่มีแดด
เอ้า มาได้จังได๋ล่ะบาดนี้
พร้อมแล้วบ่
แล้ว แล้ว พอบ่ พอแล้วบ่